ประตูน้ำพระอินทร์แล้วนะครับ ดูนะครับหมอกและควันนะฮะ 8 โมงนะครับ มากับลูกสาวเลยนะครับ ครับ นี่ เราคิดกันบ้างไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คือธรรมะครับธรรมชาติ เคยเห็นไหมครับ เคยเกิดขึ้นไหมครับอย่างนี้ เพราะอะไรครับ ธรรมชาติถึงแปรปรวน นี่นวนครนะครับ ก่อนตรงนี้เป็นโรงพยาบาลนวนคร จากจุดนี้นะฮะ อีกประมาณสัก7 กิโลก็จะถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อย่าฝืนธรรมชาติของมนุษย์นะครับ คิดว่าเป็นไปตามที่เราต้องการ ต้องขึ้นอยู่กับเหตุและก็ปัจจัย ธรรมนำทาง สร้างความสุขให้เกิดขึ้น